ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์ของอาจารย์นิวัฒน์วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 แนวทางคืนนี้วิ่งรูด 6 กับ 8 ฟัน 8 เจาะ 63 67 69 82 85 และ 87 ตัวเน้น 81 ชุด 3 ตัว 462 และ 681 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ